เย่
ไปภาพมา
วาดรูปแล้วนี่คือรูปภาพมันสวยงาม มันใช้ยังไงวะ pencil ดินสอเลือกขนาด นี่ครับบีมเนาะวาดรูปใช้ให้ดูเปล่า เป็นการวาดภาพที่สวยงามที่สุดในสามโลก เอ้าเป็นทำไมหัวกูเป็นสีชมพูวะ
นะฮะ
แป๊บ
หัวชมพู รู้สึกว่าหัวชมพูเป็นใครนะครับ
ไม่รู้ koonduck มันต้องหัวสีดำ
มัน จำไม่ได้นะครับว่าเป็นใคร
ใช้ กูโหลดมานี่กูใช้ไม่เป็นเลย
พี่เบสปะ
แต่ วาดภาพได้มั้งฮ่าฮ่า
หัวชมพูพี่เบสใช่ไหมหัวชมพูรับรองว่าใช่พี่เบสชัวร์ป้าบ
ไม่รู้ นี่ครับkoonduck Chenal ตัวจริงเสียงจริงหน้าตาอย่างนี้นี่เอง
แน่ใจนะใช่
ตัวจริงเสียงจริง
ไม่มีอะไรทำแล้วโหลด Angry Bird มาดีไหมเนี่ย
อัน Angry Bird Space หน้า
โหลดในอะไร PC App Store
ตาของkoonduck Chenal ตัวจริงสิ่งจริง หน้าตาอย่างนี้นี่เอง
โอ้ครับ เอ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยเนี่ยเกมเนี่ย
มีลงสีด้วยนะ
ฟิกแบ็กอะ
ฮะ มีอะไร
แต่
นะ
ภาพไม่สวยเลยอะ
เกมอะไร
เป็นเกมขับมอเตอร์ไซค์วิบากอะ โอ้ยถ้าภาพสวยเราจะเล่นเลยนะ
ถ้าภาพสวยลุงจะเล่น
โอ้ยภาพสวยจะเล่นทันทีเลยเนาะ โอ้ย เกม โอ้ยเกมแบบนี้ตัวเล็กๆไม่ชอบเล่น รู้สึกว่าคุณจะอยู่ถึงตอนไหนครับ
ตอนนั้นแหละ
มันต้องกี่ทุ่มครับ
อยู่ได้อะ แล้วแต่
สัก เลยเที่ยงคืนได้ไหมครับ
ทำอะไรตอนเที่ยงคืนวะ เมื่อวานผมอยู่เที่ยงคืนแต่ไม่มีใคร
ไม่รู้ว่า
on Skype เป็นเพื่อนเลย
มันมีธุระด่วน
เมื่อวาน on Skype ยันเที่ยงคืนมั้งไม่มีใครนั่งเป็นเพื่อนเลย
เมื่อวาน
ใครนั่งบ่นเป็นเพื่อนเลยเบื่อ
คอมปิดครับ คอมมีปัญหา
อยากให้ดูภาพkoonduck Chenal มาก สวยงามมาก
โอ้ ไม่มีเกมเล่นเลยอ่ะ
มานั่งวาดรูปเหมือนผมนี่
นี่ไงในนี้ก็มี อะไร PC App Store ในนี้ก็มี Steam
นี่เนี่ย
ไอ้ที่มันจะเป็นรูปอะไรก็ที่มันเป็นขีดเอ้นั่นนะ
แล้วพื้นหลังสีดำ
นั่นแหละ ใช่เล
koonduck Chenal ต้องหัวสีเขียว
ย เมื่อกี้หัวดำไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวจะวาดรูปเหมือนกันนะด้วยเพนท์นั่นแหละ
เพน กูเพนโทไซเลยนะเว้ยกูยากระดับแบบเซียนเขาระบายกันน่ะ ระบายสียังไม่ได้เลยเนี่ย เพนใครๆก็ทำได้นะบีม ได้แล้ว koonduck Channel
มันโหลดมาได้เหมือนกันครับ
ต้อง
โหลดแบบคุณก็ได้นะ
<coughs> เอาลืม ยังไม่เสร็จเหรอวะลืมโทษทีเพ่โอ้โหเกือบหมดรอ koonduck Channel เกือบหมดรอแล้ว สีที่เราจะลงได้แก่ หัวแดง หัวเหลืองแล้วกันหัวเป็ด เหรอ
อะไร
จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว
เอาลิงก์โหลดมาให้เลยเดี๋ยว
เขียนไป PAINT ใช่ไหมวะ แล้วก็ TOSAI แค่นั้นแหละอันแรกสุด
พี่ไม่ไปได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่ไปได้ไหมเนี่ย ไม่เอาขี้เกียจไม่อยากไป
ก็เดี๋ยวคุยกับกู
อุ้ยยาก โอ้
อีวาดผิด
ได้แล้วอะ
เอา
นายได้แล้วอะ
ได้ไหล
เอ้า แล้วมันปรับไปเป็นสีขาวไง
<coughs> คุณดัก Channel เสร็จแล้ว
มันปรับไปด้านหน้าเป็นสีขาวไงครับ ตรงที่วาดรูปไม่ปรับไปเป็นสีขาวไงครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ทาแป้งอยู่เอ้ย ทาหน้าให้koonduck Channel อยู่
โอ้โหรู้สึกว่า
แล้วก็ลงสี เอา ถ้าสี ดีแบงเลย
โอ้ได้แล้ว
เอาไปแดก
เอิมเอา เอิมเราเอาแบบ
ได้ koonduck Chenal
อืม
คุณดัก Channel ไอ้ฮี
โอ้รู้สึกว่าจะทำแบบ
โอ้ว้าวเลย
เอายังลบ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 
ชิบหายละ เน่าในเลย ต้องดูของผมนี่มาดู ถ่ายคลิปให้ดูเลย การเขาเรียกว่าศิลปะขนาดแท้ ศิลปะขนาดแท้เอา เปิดสไลด์ใหม่ศิลปะขนาดแท้นะครับ ศิลปะขนาดแท้เอาวาดไม่ได้นะโอ้พอ
แพ้เหรอ
บายเอ้ยไม่ต้องบายจะบายทำไมวะถ่ายมึงดู